บอสชาตรีจัดหนักจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการ สิบ คู่เดือดในศึกวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด นัดบิ๊กแห่งปี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละคู่ดูเดือดสมกันรอคอยแน่นอนฮะ ซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยตบเท้ากันเพียบเลยนะฮะตั้งแต่คู่แรกยันคู่ที่สิบเลย บอกเลยว่าน่าดูมากๆครับโอ้โห มันมีทั้งคู่ที่แบบเซอร์ไพรส์คู่ที่แบบเราคาดการณ์มาแล้วนะครับว่าจะเจอกันแน่นอนนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้แฟนมวยได้ฟังกันคร่าวๆนะครับว่าคู่ไหนเนี่ยน่าสนใจกันบ้างนะฮะเริ่มที่คู่แรกกันเลย สู้บอลกับโจณัฐวุฒิเนี่ยคู่นี้ก็แฟนมวยก็ เรียกร้องกันมาอยู่แล้วนะครับ ในบอสไลฟ์สดของบอสชาตรีว่าให้คู่นี้เนี่ยเจอกันสักทีนะครับ แล้วก็สมใจแฟนมวยนะครับสมการรอคอยคู่นี้เนี่ยได้เจอกันแน่นอนนะครับ ใน MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทสู้บอลเนี่ยในปัจจุบันก็รั้ง ranking เบอร์หนึ่งของรุ่นนี้ ส่วนโจณัฐวุฒิก็รั้ง ranking เบอร์สองอ่ามันก็ต้องมารอพิสูจน์กันบนเวทีนะครับ ว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไร แต่ผมก็เชื่อมั่นในฝีมือของสู้บอลนะครับ เชื่อว่าสู้บอลเนี่ยอาจจะเฉือนชนะคะแนนโจไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่ สอง ก็จะเป็นทาเครุเซงาว่าจะเปิดฉากกับแบล็คแพนเตอร์นะครับ โอ้โห แฟนมวยก็คาดไม่ถึงนะครับคู่นี้เนี่ยผมก็วิเคราะห์ให้ทาเครุเจอกับเจ้าเสือใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห แต่ก็คาดเดากันไปไม่เป็นไรนะครับ มาเจอกับแบล็คแพนเตอร์ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าทาเครุเนี่ยเป็นต่อแน่นอนครับ เป็นต่อเหนือกว่าแน่นอน แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทาเครุเนี่ยจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท คู่ที่ สาม ก็จะเป็นราชันฆ่าไม่ตายน้องอุฮามา MuayThai จะเจอกับเคียวนันนับติ นักชกหมัดอันตรายจากรัสเซีย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคู่นี้แฟนมวยก็ได้คาดการณ์กันมาเลยนะครับว่าเจอกันแน่นอนครับ แล้วก็ได้เจอกันจริงๆ ในกติกา MuayThai รุ่นแบนตัมเวทอ่าที่เทียมรันได้เซ็นยาขึ้นสู่ ONE ใหญ่มาหมาดๆก็ได้ฟาดปากกับน้องโอเลย ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เจอกันก็ถูกคู่ถูกเวลานะครับเออน้องโอก็ได้เรื่องฝีมือเรื่องประดูประสบการณ์ ส่วนเคียมรันก็ได้ลูกความเร็วความหนักนะครับแต่ผมก็วิเคราะห์ฟันธงไปที่น้องโอนะครับ ผมเชื่อว่าน้องโอเนี่ยจะเบียดเอาชนะเคียมรันและเอาตัวรอดไปได้นะครับ ส่วนในคู่ที่สี่เจอกันจนได้นะครับ ระหว่างเสือแบล็คจะฟาดปากกับกุหลาบดำคู่นี้เนี่ยใครโดนมีหล่นแน่นอนนะครับ หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโอ้โหแฟนมวยชอบใครนะครับคู่นี้ผมเนี่ยก็แอบเชียร์ไปที่กุหลาบดำนะครับ ผมเชื่อว่ากุหลาบดำเนี่ยจะเบียดเอาชนะคะแนนหรือไม่ก็ เอาชนะไปเลยอ่ะก็ต้องมารอดูกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นอย่างไร ส่วนคู่ที่ ห้า ก็จะเป็นฮิโรกิฮาคิโมโตะจะเจอกับอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอย่างเอเลียสเอนฮาชิที่เคยเอาชนะซุปเปอร์เล็กมาแล้วนะครับ โอ้โห แต่เอเลียสเนี่ยหายเป็นปีนะครับห่างหายไปเป็นปี ต้องรอดูว่าจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ แต่คู่นี้เนี่ยผมก็เลยแอบเชียร์ไปที่ฮิโรกินะครับฮิโรกิดูดีกว่านะครับ คู่ที่หกก็จะเป็นสายไฟลำทุ่ง สาม เอ Comeback นะครับจะเจอกับอัครามฮามิดีที่เคยฟาดปากกับพระจันทร์ฉายเคยเจอกับก้องชัยมาแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยผมมองไปที่อัครามฮามิดีนะครับดูดีกว่านะครับเชื่อว่าความสดเนี่ยจะบดความเก่าไปได้นะครับผม คู่ที่เจ็ดก็จะเป็นชาโดสิงห์มาวินจะปะทะกับโมเมดเซซารินีจากอิหร่านเจ้าของสถิติสี่ไฟไร้พ่ายในศึกวันลุมพินีโอ้โหแต่โมเมดเนี่ยห่างหายไปเป็นปีนะครับที่ไฟล่าสุดเอาชนะสิทธิชัยมาตอนศึกวันลุมพินีครั้งที่ยี่สิบสองนู่นเลยนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยผมก็เชียร์ไปที่ชาโดดีกว่านะครับความสดของชาโดเนี่ยจะเอาชนะ โมเมดไปได้นะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับ คู่ที่แปดก็จะเป็นเสือคิมสจโต้งปาจีนจะเจอกับโอทิสเวกฮอนนักชกฟอร์มสดจากสหราชอาณาจักรนะครับที่เคยปราบก้องไกลมาแล้วนะครับโอ้โหผมก็เลยมองคู่นี้เนี่ยมองไปที่โอทิสนะครับโอทิสดูดีกว่าเสือคิมแน่นอนนะครับ ส่วนคู่ที่เก้าบอกได้คำเดียวเดือดแน่นอนนะชกหุ่นไล่การนามบิวอานันจะใส่เดือดกับซอลินอูขวัญใจชาวพม่านะครับที่ทั้งคู่ได้เซ็นสัญญาขึ้นสู่วันใหญ่ไปแล้วนะครับต้องมาดูว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับความอึดความแข็งความทนของซอลินอูจะต้านความใหญ่ของนามบิวไหวหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยออกไปที่นามบิวนะครับเชื่อว่านามบิวจะสามารถเอาชนะซอลินอูไปได้นะครับ และคู่ที่สิบก็เดินแพ้กันนะครับระหว่างเจ้าเสือใหญ่จะใส่เดือดกับสุริยะเล็กนะครับโอ้โหคู่นี้ต้องบอกเลยว่าใครน็อกใครนะครับใครโดนใครพลาดมีหล่นแน่นอนครับพลไปเตรียมหามแน่นอนคู่นี้เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยจะเอาชนะสุริยะเล็กไปได้นะครับสุริยะเล็กเดินเข้ามาเจ้าเสือใหญ่เนี่ยโอ้โหใช้ฝีมือรอดักผมเชื่อว่าจะออกมาแบบนี้นะครับ ก็วิเคราะห์ไปคร่าวๆทั้งสิบคู่แล้วนะครับโอ้โหต้องรอมาดูในวันชกจริงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าดูเดือดสมการรอคอยแน่นอนในศึกวันลุมพินีนัดใหญ่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับโอ้โหแฟนมวยก็อย่าพลาดชมกันนะฮะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม